ไป
วันนี้พูดถึงกิจกรรมงานวันนี้หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นงาน FLOW DAY
จ้ะ
Pattaya Water Festival นะครับ
ครับ
จริงๆ เราต้องการที่จะทำงานวันไหลให้สนุกที่สุด ให้ยกระดับให้มันมากขึ้น
อ่า
แล้วเราเชื่อว่างานนี้มันจะไปดีกับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศนะครับ แล้วก็ความสนุกเนี่ยมันยกระดับก็คือตั้งแต่คนดูเข้ามาเนี่ย จะเห็นก็คือเราเนรมิตให้พื้นที่งานเป็นเหมือนกับ slider park เป็น
จ้ะ
slider land เรามีตั้งแต่flow art เข้ามามีบ่อน้ำมีบ่อโฟมปาร์ตี้ต่างๆ ตามแต่ละจุดเพิ่ม ambient ส่วนบนภาคเวทีเนี่ยเรามีศิลปินมากกว่า 30 ชีวิต
จ้ะ
ที่อยู่บนเวที รวมถึงจะมีทั้งเอฟเฟกต์เต็มที่น้ำฉ่ำแน่นอนไม่มีหมด
อ่า
ไฟ effect water effect CO2 pyro เรียกว่ามาจัดเต็มนะครับ อยากให้มากันให้เต็มที่รับรองว่าสนุกแน่นอน
พื้นที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ
ใหญ่มากเพราะว่าเราตั้งใจรองรับให้อยู่สบายเปียกน้ำแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะ
ครับ อ่า
นะ
ครับ
จริงๆพื้นที่ขนาดนี้ตั้งใจบรรจุแบบ
ให้มัน
คนเท่าไหร่
ปีนี้ตั้งใจว่าอยู่ที่ประมาณ10,000 คน แต่ว่าเดี๋ยวจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
ในอนาคตในเชิงของผู้บริหารเนี่ยมองกันว่า 5 ปีเนี่ยอาจจะเติบโตไปในเชิงของ international
จ้ะ
มีดีเจ international มีศิลปินต่างประเทศที่จะร่วมขึ้นโชว์กับประเทศไทยด้วยบนเวทีนี้
ในส่วนของศิลปินครับเป็นไงมันมาได้มา X กันตรงนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
โอ้ดีใจมากครับ
ครับ
อย่างที่บอกพื้นที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปีแรกเลยก็ดีใจมากนะครับที่ลิปตานี่ถือว่ามาเปิดวงแรกปีแรกเลยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็วันนี้ฝั่งลิปตาก็เนี่ยครับพาน้องกันชาลีมาด้วยช่วงนี้เพลงก็กำลังอันดับหนึ่งอยู่
อ่า
กันชาลีอยู่ในค่าย Kicks Records ของทัตโตนั่นแหละครับก็อยากให้น้องมาเจองานใหญ่ๆบ้าง
จ้ะ ครับ อ่า
อืม
น้องกันยังไงบ้างครับ
ครับก็ผมยังไม่ได้เล่นสงกรานต์นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะมาเล่นน้ำคิดว่าจะมาเล่นตรงนี้ด้วยครับครับ
อ่า จ้ะ อ่า
เออ
งานดูยิ่งใหญ่ดีมาก
ครับวันนี้มีวงเราเอาอะไรความพิเศษอะไรมาฝากบ้างครับ
ครับ มีเพลงใหม่เพียบเลยครับ ที่ตอนนี้กำลังติดชาร์ต
ว้าว เออ
ยกกันมาเต็มไปหมดเลยครับและที่สำคัญวันนี้แบบตื่นเต้นมากจะได้เล่นกับเอฟเฟกต์
ครับ
เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าอะไรยากๆเขาจะทำ
อ่าเราก็เลยตีโจทย์มายากเลยเหรอครับ
ไม่ว่า ตีโจทย์ไม่ยากครับ แค่สนุกก็พอเพราะวันนี้เดี๋ยวเจอแน่นอนไม่ว่าจะเป็นพลุเขาบอกจะมีไฟ
อ่า
มีน้ำตอนนี้ขาดแค่ดินแล้วก็ลม
<laughs>
ลมมีนะลมมีลม
ครบแล้ว
อาจจะมา
มี
มีไหมฮะ
นะ
เย็นสบาย
อ่า
ดินน้ำลมไฟมีหมด
ครับ
ครับผม
ก็ลองมาดูที่นี่ครับเขาบอกว่าจัดเต็มจริงๆครับ
เอาฝากสักหน่อยละกันครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ฮะ
ครับ สำหรับวันนี้เราเชื่อว่าจะสนุกมาก แล้วก็จะยกระดับร่วมกันกับระดับประเทศ
ครับ
ในเชิงของการซอฟต์พาวเวอร์รวมถึงงานสงกรานต์อยากชวนใครที่ยังมองหาบัตรอยู่หน้างานยังพอมีบัตรอยู่บ้างเล็กน้อยจำนวนจำกัด
จ้ะ ครับ จ้ะ
มาซื้อบัตรได้ที่หน้างานครับ
มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ
มีพรุ่งนี้อีกวันนึงพรุ่งนี้ก็จัดเต็มเหมือนกัน
อ่า ครับ
นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าใครได้อยู่ได้เห็นอยู่นะครับ มาอาจจะทันดูพี่ๆลิปตาด้วย
อ่า อ่า
ได้
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ได้นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ดีครับ